สวัสดีค่ะ ออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมเป็นธาตุดินนะคะ ปัจจุบัน 5 ถ้วย อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นที่ต้องเสียสละ จมอยู่กับความรู้สึกผิดในอดีตที่ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขได้ ตอนนี้ก็ยังฝังใจอยู่กับความผิดพลาดนะคะ กำลังทำใจยอมรับกับการสูญเสียบางอย่าง คนสัตว์สิ่งของอารมณ์คำพูด ความรู้สึกได้หมดนะคะ เป็นสิ่งใดก็ได้นะคะ ที่มีผลต่อจิตใจของชาวราศีกันย์ที่เข้าเกณฑ์ตรงนี้รู้สึกว่ามันอะไรอาวรณ์ช่วงนี้เก็บตัวนิ่งเฉย ไม่สุงสิงกับใครทั้งสิ้น เป็นห่วงครอบครัวมากๆ มีเรื่องทรัพย์สมบัติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ มีเยอะจนไม่รู้จะไปเก็บไว้ตรงไหนอะค่ะ ถึงขั้นวิตกกังวลกันเลยทีเดียวนะคะ ด้วยขณะนี้เป็นเวลาที่ทำเพื่อโลกเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เราก็จะเห็นชาวราศีกันย์หรือลัคนากันเนี่ยมีบทบาทที่จะโดดเด่นในทุกสังคม เพื่อความมั่นคง ให้มีโครงสร้างที่แข็งแกร่งและยั่งยืนมากกว่าเดิมแม้ว่าจะอดทนรอนานหน่อยแต่สำเร็จนะคะในท้ายที่สุด 10 เหรียญกับ 4 ไม้เท้ามาเยือน ต้องยินดีกับความสำเร็จด้วยนะคะ แม้ว่าช่วงกรกฎาคมเนี่ยจะต้องทำให้ยุ่งทำให้วุ่นวายทำให้มีเรื่องเยอะยังไม่น่าพอใจ ต้องเปิดประเด็นหลายๆอย่าง มีหลายวิธีและหลายทางเลือกให้ดูเต็มไปด้วยความหลอกลวง เพื่อนฝูงเนี่ยก็เดินกันไปคนละทิศคนละทางต่างคนก็ต่างไปทำหน้าที่ของตนเอง ไม่มีใครไหลตามน้ำทั้งสิ้น ทุกคนเนี่ยมีธงอยู่ในใจกันหมดแล้วธงนั่นก็หมายถึงความถูกต้องนะคะ แต่ราศีกันเนี่ยจะรับบทหนักหน่อย ถึงขั้นเนี่ยยืนหน้าเศร้ากันเลยทีเดียว แต่ไพ่5ถ้วยใบนี้สำหรับเนี่ยออโรราอยากให้คุณเนี่ยหันไปสังเกตสัญญาณเตือนปัญหาสุขภาพของคุณบ้างนะคะ บางทีโหมงานหนักเกินไป ทุ่มเทมากไปหน่อย จนลืมที่จะใส่ใจดูแลสุขภาพของตนเอง อะไรเนี่ยหายากแล้วนะคะ รุ่นเนี้ย ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยได้8ไม้เท้า ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยอย่าปกปิดหรือแต่งบัญชีเป็นเด็ดขาด ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะเข้าตำราเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย จะเป็นเรื่องของการค้าขายนำเข้าส่งออก เกี่ยวกับพืชผักผลไม้ต่างๆ ยาง ปาล์ม ข้าว สิ่งที่สามารถที่จะออกดอกออกผลไปได้เรื่อยๆ เป็นช่วงๆ หรือเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่มีการประดับตกแต่งที่สวยงามนุ่มสบาย เช่น dining set หรือ living set หรือสินค้าหัตถกรรมชุมชนที่สานด้วยมือ เย็บด้วยมือ การปักผ้าทอชุดพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ของชาตินั้นๆที่จะผลิตกันแทบไม่ทันเลยนะคะ เพราะสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยได้สีถ้วยมา ผู้ประกอบการทั้งหลายก็อย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาของในช่วงนี้ ราคามิตรภาพหักต้นทุนแล้วไม่เข้าเนื้อเป็นใช้ได้ ยามนี้เราต้องร่วมมือร่วมใจ ลดความเห็นแก่ตัวลงกันหน่อยนะคะ ถ้าทำได้10เหรียญกับ4ไม้เท้าเนี่ยรออยู่ข้างหน้า ถ้าทำไม่ได้สุดท้ายความเห็นแก่ตัวก็จะตัดหนทางอาชีพของตนเอง คนเขาจำได้ว่าใครเอื้อเฟื้อใครเห็นแก่ตัวเอาเปรียบจะให้คนอุดหนุนระยะยาวหรืออุดหนุนระยะสั้นก็อยู่ที่เวลานี้ละค่ะ เราเลือกทำสิ่งใดก็เท่านั้น ผลตอบรับมันก็จะกลับมาตามที่เราเลือกทำนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปตามขั้นตอน เนื่องจากมีของมากมายหลายอย่าง สินค้าเนี่ยจะค่อยๆทยอยตามกันมาเรื่อยๆ มีโอกาสบรรลุผลสำเร็จค่อนข้างสูง หากสำเร็จแล้วเนี่ยยังคงต้องมุ่งมั่นพัฒนาต่ออีกนะคะทำให้จริงจังสม่ำเสมอ พยายามหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันให้เป็นจุดลงตัวที่ดีที่สุด ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของอาชีพเพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ส่วนชาวราศีหรือลัคนาการที่ทำเพื่อสามเสาหลักและประชาชนไม่ต้องกังวลเรื่องความเร็วความแรงถึงขั้นชีวิตน่ะ ตรงนี้จะเป็นความเร็วความแรงของทางอินเทอร์เน็ต ไม่มีการทำร้ายร่างกายใดๆทั้งสิ้น มันแล้วแต่คุณเลือกเลยนะคะว่าจะเลือกสร้างวิธีปรองดองแบบไหน เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทุ่มเทเต็มที่ บทสรุปยังไงก็รุ่งเรืองตกลงกันได้ค่ะ สังคมเนี่ยจะขาดคนเป็นมืออาชีพเช่นคุณได้อย่างไรกันคะ ยังอยู่ต่อนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดได้สี่ถ้วยมาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวิธีการขนส่งสินค้าในบางกรณีในบางช่วง เช่นหากเราคิดว่าจะส่งสินค้าทางเครื่องบินหรือรถไฟความเร็วสูงเพื่อความรวดเร็ว แต่อาจจะมีเหตุฉุกเฉินในบางครั้งเกิดขึ้นมา ซึ่งถ้าเรารู้แล้วว่าจะมีอุปสรรคในการเคลื่อนย้าย ก็ต้องรอบคอบมากขึ้นในรายละเอียดหรือเรื่องจุกจิกต่างๆของเงื่อนไข ถ้าถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยนไปทางเรือแทนก็ต้องทำแม้จะช้าหน่อยแต่ก็ถึงชัวร์นะคะ เพราะสี่ถ้วยเนี่ยมาในตำแหน่งที่ไม่คาดคิด หรืออาจจะมีการขาดแคลนบางสิ่งบางอย่างเพียงระยะสั้นๆ จนอาจจะทำให้เกิดความเครียดในครอบครัว หรือทำให้เพื่อนร่วมสาขาอาชีพได้รับผลกระทบ ไม่ต้องกระวนกระวายไปนะคะ ทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสม แล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมช่วงระยะเวลาวิกฤตต่างๆ ทางเศรษฐกิจก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่าไปเบื่อไปเซ็งกับอาการรอคอยจนรากงอกนะคะ ยิ่งรากงอกยิ่งลงลึก แล้วชาวราศีกันลัคนากันที่ดำเนินการตรงเนี้ยเขาสามารถคาดการได้ล่วงหน้า ว่าเขาเนี่ยนำผู้อื่นเนี่ยไปได้ไกลมากละ รู้ว่าต้องรอคอยแต่ก็สบายๆไม่มีปัญหาสิ่งใดค่ะ หรือราศีกันลัคนากันอีกกรณีหนึ่งคือ มีการเปิดเผยต้นเหตุของปัญหาในเหตุการณ์บางอย่างตามขั้นตอนกระบวนการเกี่ยวกับการจำลองให้เห็นภาพโดยไม่ต้องมโนภาพกันไปต่างๆนานาจนเกิดอุปทานหมู่ จากการยุแย่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกยังคิดไม่ตกในหลายๆอย่าง จึงเก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใครทั้งสิ้น ตอนนี้ทุกอย่างไม่ก้าวหน้าไม่ถูกใจอะไรสักอย่างร่างกายก็ต้องการพักผ่อนขอหยุดเพียงชั่วขณะจะไปดูแลสุขภาพตนเอง จึงต้องรอจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมเดี๋ยวกลับมาใหม่หลีกเลี่ยงความตึงเครียดสักครู่นึง10เหรียญกับ4ไม้เท้าเนี่ยมารอแล้วนะคะ อนาคตอันใกล้10เหรียญความมั่นคงระดับสูงความร่ำรวยมาเต็มๆเลยสิ่งดีๆเนี่ยมีอยู่รอบตัวเต็มไปหมดคุณสามารถพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ให้ดีกว่าเดิมได้อย่างถูกต้องและมีคุณค่าอย่างมหาศาลคุณได้ปรับปรุงแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นชาวราศีกันหรือลัคนากันที่เข้าเกณฑ์ในคลิปนี้จะเป็นคนที่คิดคำนวณเก่งแล้วสามารถวิเคราะห์จุดดีจุดเด่นผลดีผลเสียได้อย่างรอบคอบโดยในสังคมที่คุณทำงานเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ออกแนวเหมือนคนในครอบครัวเป็นคนที่ไม่ถือตัวและเห็นความสำคัญด้านความปลอดภัยความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีผู้สูงอายุบ้านเงินสัตว์ความอยู่ดีมีสุขคุณดูแลเอาใจใส่อย่างเข้มงวดด้วยหัวใจจริงๆ หรืออีกกรณีหนึ่งคือคุณจะได้รับมรดกก้อนโตเลยนะคะ เงินประกันสุขภาพก็ได้นะคะเป็นเงินที่คุณเนี่ยได้สะสมไว้แล้วช่วงกรกฎาคมเนี่ยคุณก็เพิ่งได้รับผลตอบแทนค่ะการค้าขายนำเข้าส่งออกก็มั่นคงระดับสูงค่ะเต็มที่แล้วล่ะค่ะ สรุปสี่ไม้เท้ามีการเฉลิมฉลองพบปะสังสรรค์หลากหลายช่วงวัยมีการเล่นกีฬาแสดงความยินดีกันเต็มไปหมดมีความสนุกเพลิดเพลินเห็นความเจริญเติบโตโดยทั่วไปเต็มไปด้วยน้ำใจความเป็นมิตรความหวังดีเกิดความสามัคคีปรองดองกันกลมกลืนกันทุกสิ่งใช้สิทธิ์กันเต็มที่ในส่วนที่ทำได้ว่ากันไม่ได้นะคะตรงนี้เพราะเป็นสิทธิ์ของเขาต้องมีชาวราศีกันลัคนากันยืนทำหน้าที่ที่สร้างความมั่นคงความอบอุ่นใจต่อค่ะปัญญาชนทั้งหลายเนี่ยไม่มีปัญหากับการมีบทบาทที่สำคัญของชาวราศีกันหรือลัคนากันทุกคนเนี่ยจะยินดีและดีใจมากที่คุณเนี่ยได้สารงานต่อมีท่านผู้นี้อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะนำพาชาติหรือองค์กรนั้นๆเนี่ยไปรอดจะไปถึงความสำเร็จอย่างมั่นคงเพื่อความเป็นปึกเป็นแผ่นต่อไป ปัญญาชนทั้งหลายจะเข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีตกลงกันได้กับการก่อตั้งโครงสร้างความมั่นคงที่แข็งแรงอย่างเป็นรูปเป็นร่างพื้นฐานดีมากประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีราบรื่นมากๆมีแต่คนชื่นชมและประทับใจกับความอยู่ตัวในสิ่งที่ได้ร่วมมือกันปฏิบัติค่ะเตรียมเชิดชูชัยชนะกับความสำเร็จในครั้งนี้ได้เลยนะคะเกิดความสมานฉันท์ความสามัคคีมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและความปลอดภัยของผู้คนทุกช่วงวัยให้มีแต่ความร่มเย็นสงบสุขอย่างเป็นมาตรฐานดีมากค่ะเดือนกรกฎาคมนี้อดทนจนสำเร็จ คำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพออร่าต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ